ตอนเครื่องทำให้รู้คุณค่า คำอร่อยอร่อยจังเลย กินหมดเลย
อืม ไม่อยากกินแล้วล่ะ อิ่มแล้วครับ
โนบิตะทานข้าวเหลือเยอะอีกแล้วนะ
แต่ว่าผมอิ่มแล้วจริงๆนะครับ
ไม่ไหวเลย
เออ แม่ครับวันนี้ของว่างเป็นอะไรเหรอ
หืม ของว่างเหรอ โนบิตะมานั่งตรงนี้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วทำหน้าตาน่ากลัวอีกแล้วอ่ะเออเอ้ย
เฮ้ย รู้ไหม สมัยก่อนนะญี่ปุ่นเคยอยู่ในยุคที่ถึงแม้อยากจะทานข้าวแค่ไหนก็ไม่มีให้ทานโดยเฉพาะช่วงหลังที่เราแพ้สงคราม ทุกคนใช้ชีวิตลำบากมากเลยล่ะ
ที่พูดหมายความว่า
ตอนนี้ก็เหมือนกัน ในโลกของเราน่ะยังมีเด็กๆที่อดอยากหิวโหยอยู่อีกตั้งเยอะหลายหมื่นคนนะ
อืม
นี่โนบิตะ ถ้าเกิดอาหารหมดลูกจะทำยังไง
อืมก็ให้แม่ทำให้ทานไงครับ
เอ้ยงั้นถ้าหากบ้านเราไม่มีข้าวสารล่ะ
ก็ทานขนมปังแทนก็ได้อะ
ก็แล้วถ้าไม่มีขนมปังล่ะ
ก็ไปทานที่ร้านอาหารสิครับ
เอาแล้วถ้าหากร้านอาหารไม่มีให้ทานล่ะ
จะว่าไปเขาว่าตรงถนนใหญ่มีร้านราเมงเจ้าอร่อยมาเปิดด้วยล่ะออกไปทานกันเลยไหมครับคุณแม่ครับ
หรอ
นะ <laughs> ครับ
โอ้ยสอนไปก็เสียเวลาเปล่า
อืมอ้าว
วันนี้ไม่ต้องทานของว่างแล้ว
เอ้า แม่ครับเอ้ย
จะฮะ
ทำไมถึงโกรธถึงขนาดนั้นด้วยอ่ะ
เอาจริงๆมันก็ไม่แปลกแล้วนะที่แม่จะโกรธนะ
อ้าวไง
ถ้านายไม่ได้ลองสัมผัสกับความทรมานจากความหิวก็คงจะไม่เข้าใจหรอกนะ <laughs> เครื่องทำให้รู้คุณค่า เจ้าเครื่องนี้นะจะช่วยสอนให้เรารู้จักคุณค่าของสิ่งของที่เราใช้สอยโดยไม่เห็นความสำคัญนะสิลองทดสอบโดยกดปุ่มสีแดงแล้วก็พูดว่าอากาศดูสิ
อากาศ หืม
อ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
<laughs>
หืมหืม
นี่เป็นไงเป็นไงรู้สึกไหมตอนนี้นะอากาศรอบๆตัวนายหายไปหมดแล้วยังไงเล่าทีนี้นะนายจะได้เข้าใจว่าอากาศที่พวกเราหายใจเข้าไปนั่นนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยละ จะ สงสัยทำเกินไปหน่อยแล้วกดปุ่มสีขาวเพื่อยกเลิก ยังไงเกือบไปไงรู้ถึงคุณค่าของอากาศแล้วใช่ไหม
เครื่องอะไรแบบนี้เนี่ย
คราวนี้นะลองกดปุ่มแล้วพูดว่าอาหารสิ
ถ้ากดแล้วฉันจะไม่ได้กินอาหารอย่างนั้นเหรอ
ใช่แต่ว่านายอิ่มมาเลยนะไม่เป็นอะไรหรอกนะมั้งนะ
ก็แย่อยู่แล้วสิเพราะฉันไม่ได้กินจุเหมือนโดราเอมอนสักหน่อยนี่นา
เป็นงั้นไป
อาหาร
ทานของว่างจ้า
อ๋อ <laughs> คราวนี้ดูเหมือนว่าเครื่องจะใช้ไม่ได้ผลนะ ครับ
อ๋อ ไม่ได้ผลเหรอ
ขนมเค้ก
เขาเพิ่งให้มาเมื่อกี้นี้น่ะทานซะสิ
จะ
กินไปอ่านการ์ตูนไปดีกว่า
อร่อยแน่ จ้า ใจเจ้าต๋อมแต้ม โอ้โหน่าเสียดายชะมัดเลย
ไม่จริงอ่ะ
อ๋ออามหอมยำหน่อยอร่อยจัง
เฮ้ยไม่ต้องออกท่าทางขนาดนั้นก็ได้นะ
อร่อยที่สุดเลย
ยั่วน้ำลายจริงๆ
ก็แหมมันอร่อยมากจริงๆเลยนี่นะเป็นความลงตัวระหว่างครีมสดที่แสนจะนวลเนียนกับเนื้อเค้กที่นุ่มฟูแถมยังมีสตรอเบอรี่ลูกโตอีกด้วยโอ้โหอร่อยมาก
เย้ยน้ำลายใหญ่ พูดมากอยู่ได้ฉันเลยพลอยหิวไปด้วยเลยเห็นไหม จริงสิทำมาม่ากินเองก็ได้ เอ๊ะจำได้ว่าเก็บเอาไว้ตรงนี้นี่นะ แปลกจังเลยแฮะ ฮะในตู้เย็นก็ไม่มีของกินได้สักอย่างอะ ช่วยไม่ได้ไปซื้อขนมปังแล้วกัน อุ๊ยโอ้โห ไม่มีแม้แต่เย็นเดียวเหรอ
อ้าวก็เมื่อวานเนี่ยนายเอาไปซื้อการ์ตูนแล้วนี่นะ
ดุย
อร่อย
ช่างเถอะเดี๋ยวก็ถึงเวลาเข้าเย็นแล้ว
โนบิตะซึเนโอะมาหานะลูก
ฮะ เล่นเบสบอลตอนนี้เนี่ยนะ
ทำไงได้ล่ะใจแอนเขาบอกให้ฉันมาเรียกนายไปเดี๋ยวนี้
อ้าวใจแอนเล่นคนเดียวเหรอ
ใช่ ฉันจะเป็นคนตีบอลและแกต้องไปรับให้ได้เข้าใจหรือเปล่าฮะ
เข้าใจเปล่าฮะ
ฮะฉันแค่คนเดียวเนี่ยนะ
เฮ้ย มีปัญหาหรือไง
ไม่มี รู้แล้วจ้ารู้แล้ว
วิ่งไปเลยโนบิตะวิ่งไป
รอก่อนสิ
โนบิตะทางขวาทางขวา
หยุดนะ หิวข้าวซะจนวิ่งไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ทำไมต้องกลิ้งไปไกลขนาดนั้นด้วยอ่ะ
<laughs> ทุกคน ฉันทำคุกกี้มาให้อะจ้า ถ้าไม่รังเกียจลองทานด้วยกันนะ
คุกกี้เหรอ
อุ้ยไม่รังเกียจกินอยู่แล้วเว้ยเย้เย้
เย่เย่คุกกี้ ว้า
ว้าวน่ากินเอาแล้วนะ
ว
เออ
งับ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 
อ่ะอ่ะ เอาแอนเดี๋ยวก่อนดิเหลือให้ฉันกินบ้างดิ
อ่ะ
แล้วก็เหลือไว้ให้โนบิตะทานด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมล่ะ ไปนะไปนะ
อ่ะ อุ้ยสมกับเป็นคุกกี้ของชิซุกะนะ
อร่อยมาก
คุกกี้เหรอฉันกินด้วยฉันกินด้วย
เฮ้ยโนบิตะนายต้องหาบอลให้เจอก่อนได้ให้กิน
เดี๋ยว เอาโอ้ยแล้วกันดิ บอลอยู่ไหนต้องรีบหาให้เจอ
อุ้ยกินแล้วมันหยุดไม่ได้จริงนะเนี่ยอุ้ย
ใช่อร่อยอร่อยจริงเลยอ่ะ
ลูกบอลจ๋า
อีกอันอีกอัน
นายไปซ่อนอยู่ที่ไหน
อันซ้ำซ้ำ
อร่อย
เจ้าลูกบอล
เฮ้ย ยังหาไม่เจอหรือไงอะฮะ
มันช่วยไม่ได้นี่นะว่าแต่ว่าคุกกี้ของฉันน่ะ
คุกกี้เหรอเฮ้ยมันไปนอนในท้องฉันเรียบร้อยแล้วหมดเกลี้ยง
เฮ้ย ไงงั้นน่ะ
รีบๆหาบอลให้เจอแส่นายอ่ะ
หาไม่เจอภายในวันนี้เรื่องไม่จบไม่ง่ายแน่จะไว้
ใช่
ทำไงดีหายังไงก็ไม่เจอ หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยใครเอาลูกบอลมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย เอ้า เฮ้ยลูกบอล เอ้ย
ครับ เอ้าเฮ้ยโนบิตะมีอะไรถึงมามืดค่ำแบบนี้ฮะ
ก็เอาลูกบอลมาคืนนะสิ
โอ้ยจริงด้วยดิเก่งมาก
เนื้อ
อาหารนี่เหรอเป็นเนื้อสูตรพิเศษของแม่ฉันเองอ่ะดูดีป่ะ
ใจแอน
ฮะ ช่วยไม่ได้นะ ขอแบบคำเดียวใช่ป่ะ
ใจแอน
ง
โอ้โห
ำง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 ำ
หมดเลย
งำนี่ไงกินแบบคำเดียวหมดตามที่ขอ
โอ้ย
เอ้าเป็นไร
วันนี้ข้าวหน้าปลาไหลนะจ๊ะ
ใช่โยอยากกิน ฮะขอเติมอีกฮะ
แหมทานเยอะจังเลยนะลูก
โอ้ยท้องร้องโจกโจกเลย หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว ฮะโอเด้งเหรอ หอมจังเลย
อ๋อ เชิญเลยนะครับ
คือว่าผมแค่ดูเฉยๆนะครับ อุ๊ยท้องร้องอีกแล้วไม่ไหว ไม่มีแรงเดินแล้ว
นี่เจ้าหนู
อ๋อครับ
คงจะหิวละสิท่า ลุงไม่คิดเงินหรอก เอาไปกินสิ
คุณลุง ขอบคุณนะครับ จ้า
อุ้ยเอาอุ้ย
เฮ้ยหยุดนะเจ้าแมวขโมย ขโมยต่อหน้าต่อตาเลยเอาได้คืนมา เอาละจนมุมแล้วใช่ไหม มาดวลกัน ว่าแกหรือฉัน จะได้กินนี่นี่ นี่นี่นี่
มีอะไร เฮ้ยหมากับแมวกัดกันเองเหรอ
ชนะแล้ว เราทำแบนแต่ ขอข้าว
โนบิตะ ไปทำอะไรมาถึงกลับบ้านเอาป่านนี้
ผมมัวแต่หาลูกบอลอยู่นะครับ ว่าแต่ว่าข้าวเย็นนะครับ
ข้าวเย็นอะไรอ่ะแม่เก็บโต๊ะไปตั้งนานแล้ว รีบไปนอนซะ
ไม่นะทำไมแม่ไม่เห็นใจลูกบ้างเลยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
หืมเออ อ้าวเออ
ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้กินข้าวกลางวันให้หมดซะก็ดีอะ
นั่นไง <laughs> ทีนี้นายคงจะรู้ถึงคุณค่าของอาหารแล้วสินะ
รู้แล้วเข้าใจแล้ว
เออดี
ต่อไปฉันจะกินข้าวอย่างรู้คุณค่าทุกคำทำให้เหมือนเดิมนะ
ดีมากเลย
โนบิตะ มาทานข้าว แม่อุ่นให้แล้วนะรีบๆทานเข้าไปซะ
จะทานแล้วนะครับ อ้ายมีความสุขจัง แม่ครับข้าวนี่อร่อยจริงๆเลยนะครับ
ไม่รีบทานขนาดนั้นก็ได้นะเดี๋ยวก็ติดคอหรอกลูก
ดีจังเลยเนาะ
ขอเติมอีกครับ
ได้เลย
แหม เป็นอย่างนี้เราขอเติมข้าว
<laughs>
อร่อยนี่ครับ เฮ้ยกินซะอิ่มแปร่เลย
โนบิตะ อย่าเปิดไฟในครัวทิ้งเอาไว้แบบนี้สิ
อ๋อผมลืมไปนะครับ เท่านี้ก็หลับสบายแล้วเราจะ
ประตูห้องน้ำก็ไม่รู้จักปิด
อุ้ย
ทำการบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะค่อยนอ้น
โอ ยแม่เรานี่จู้จี้จุกจิกชะมัดญาติเลย เฮ้ยจริงสิ โดราเอมอน
อะไรแล้ว
ขอยืมเครื่องเมื่อกี้หน่อยสิ
โอ้ยจะใช้ทำอะไรเหรอโถยง่วงอ่ะ
<laughs> ฉันอยากจะรู้คุณค่าของแม่น่ะ
อ๋อฮะ
โนบิตะ แม่มีธุระด่วนต้องกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดสักพักหนึ่งนะ
จะ
ฝากเฝ้าบ้านด้วยนะลูกนะ
อะ
โชคดีนะคร
เอาเออัฮะ
บ <laughs> จะได้ทำตัวตามสบายสักที
ฮะ จะเอ๋ยให้ตายสินายนี่ชอบเอาไปใช้ในทางแปลกๆอยู่เรื่อยเลยนะ
ก็ฉันรู้ถึงคุณค่าของเครื่องนี้นี่นา